ครับ สวัสดีครับ ผม Bank-Leamchabang นะครับ วันนี้ขอนำเสนอพระผงบ้างนะครับ นั่นก็คือสมเด็จวัดระฆังรุ่น108ปีนะครับ ซึ่งพิมพ์ที่นำเสนอก็คือเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เรามาดูในรายละเอียดด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นสมเด็จนะครับ ฐาน3ชั้นนะครับ ครอบด้วยซุ้มหวายผ่าซีกนะครับ ค่อนข้างหนานูนเด่นนะครับ ลักษณะเศียรพระนะครับ จะเป็นแบบปรีนะครับ ไปจรดซุ้มนะครับ พระพักตร์นะครับ จะเป็นแบบเส้นมะตูมนะครับ การประสานมือก็จะเป็นแบบสมาธินะครับ ฐานชั้นกลางจะเป็นขาโต๊ะนะครับ ซึ่งสมเด็จวัดระฆังรุ่น108ปีนะครับ สร้างเมื่อปี 2523 นะครับ เนื่องในโอกาสนะครับ เพื่อนำรายได้บูรณะหอพระไตรปิฎก เรามาดูในรายละเอียดด้านข้างนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่านะครับ จะเห็นว่าเนื้อพระค่อนข้างเริ่มมีความเซ็ตตัวนะครับ เริ่มมีรอยปิย่นยุบยับย่นแยกนะครับ ในส่วนรอยตัดนะครับ เนื่องจากพระรุ่นนี้นะครับ ตัดจากเครื่องนะครับ จะเห็นว่ารอยตัดค่อนข้างละเอียดนะครับ ส่วนรูปแบบการสร้างนะครับ ก็ยังคงยึดแบบวัดระฆัง100ปีนะครับ ผิวพระจะมีส่วนคล้ายกันมากนะครับ จะแตกต่างกันที่นะครับ วัดระฆังรุ่น108ปีนะครับ จะมีความคมชัดมากกว่า เนื่องจากทำการกดพิมพ์จากเครื่องนะครับ จะเห็นได้ว่าเนื้อพระนะครับ ค่อนข้างเซ็ตตัวนะครับ มีปรากฏมวลสารมากมาย มีความฉ่ำของน้ำมันตังอิ้วนะครับ เนื้อพระจะออกโซนเหลืองนิดๆนะครับ ถัดมานะครับ เรามาดูในรายละเอียดด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีการปั๊มตาหมึกนะครับ จุดสังเกตของรอยปั๊มนะครับ หมึกที่ปั๊มนะครับ จะต้องเป็นเส้นเล็กเรียวนะครับ และคมชัดนะครับ ส่วนสีของหมึกที่ปั๊มนะครับ เท่าที่พบนะครับ ก็คือมีสีน้ำเงิน น้ำเงินอมเขียว น้ำเงินอมม่วงนะครับ แล้วก็แดงอมชมพู ถ้าปรากฏพบเจอที่เป็นปั๊มเป็นสีดำนะครับ ให้สันนิษฐานได้เลยว่าน่าจะเป็นของเก๊นะครับ ซึ่งสมเด็จรุ่นนี้นะครับ เนื่องจากมีเนื้อหาและรูปแบบการสร้างคล้ายกับวัดระฆังรุ่น100ปีนะครับ จึงทำให้เนื้อพระออกหนึกนุ่มนะครับ ปรากฏมวลสารชัดเจนนะครับ รูปแบบสวยงามนะครับกำลังได้รับความนิยมนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาก็เริ่มขยับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนพิมพ์ที่จัดสร้างก็มีพิมพ์ A ลึก A ตื้น พิมพ์อกล่ำ พิมพ์แขนจุด พิมพ์ใหญ่ทั่วไป และพิมพ์คะแนนนะครับ ครับผม Bank-Leamchabang นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมและรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อๆไปขอบคุณครับ